titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ สื่อได้เปิดให้แฟนๆโหวตให้กับนักแสดง เก้า คน และเลือกว่าใครจะเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็ได้มีผู้โหวตเกือบ สองแสน คน และเซียวจ้านยังคงเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในจำนวนนักแสดงทั้ง เก้า คน ในจำนวนนักแสดงทั้ง เก้า คนนี้ พวกเขาล้วนเคยปรากฏตัวในละครหรือภาพยนตร์ยอดนิยม ในระดับที่แตกต่างกัน และพวกเขาก็ถือได้ว่าเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างโดดเด่นอย่างมากค่ะ เซียวจ้านได้รับคะแนนโหวตสูงสุด ด้วยคะแนน สี่หมื่นสี่พัน เสียง และไม่ต้องสงสัยเลยว่า อยู่ในอันดับที่หนึ่งของนักแสดงที่โด่งดังมากที่สุด เซียวจ้านเป็น top star ตั้งแต่เขาโด่งดังจากซีรีส์มิตรภาพของลูกผู้ชาย เรื่องเฉินชิงลิง เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว และสถานะของเขาก็ไม่อาจสั่นคลอนได้ ในปีนี้เขามีละครโทรทัศน์ สาม เรื่อง โดย สอง เรื่องออกอากาศทางช่อง ซี ซี ที วี ความนิยมนี้อยู่ในระดับสูงมากเช่นเดียวกัน เขาได้พิสูจน์ผลงานของเขาผ่านตัวละคร สาม ตัวในละคร สาม เรื่อง ของเขาในปี สองพันยี่สิบสาม ที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และเขาสามารถแสดงให้เราได้เห็นเสน่ห์ของตัวละครทั้ง สาม ตัว ของเขาได้ ยังไม่เห็นร่องรอยของการแสดง ซึ่งทำให้ผู้คนต้องประหลาดใจอย่างมากค่ะ แม้ว่าเขาจะถูกเรียกว่าเป็นดาราไอดอล แต่เราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องของเขาในด้านทักษะการแสดง ที่โดดเด่นของเขา ทำให้เขาเป็นที่จับตามองของผู้กำกับชื่อดังหลายคน และความร่วมมือกับแบรนด์หรูชั้นนำต่างๆ ก็ได้รับการยอมรับอย่างสูงมากเช่นเดียวกัน อันที่จริงเขามักจะเป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยทำตัวโดดเด่นและถ่อมตัวอยู่เสมอ เขามุ่งมั่นที่จะทำงานอย่างหนัก เพื่อเรียนรู้และพัฒนาทักษะการแสดงของเขาอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันเขาได้ร่วมงานกับสองผู้กำกับชื่อดังเพื่อผลิตผลงาน ระดับตำนาน หนังดังที่หลายคนรอคอยมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เรื่องมังกรหยก และละครเรื่องตำนานจ้างไห่จวน หรือ The Legend of จ้างไห่จวน หวังว่าผู้ชมจะได้พบกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขา ที่จะออกฉายในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในบทบาทของก๊วยเจ๋ง จางซ่งเหวิน ได้รับคะแนนโหวต สองหมื่นห้าพัน คะแนน และอยู่ในอันดับที่สอง ความนิยมของจางซ่งเหวินยังเป็นข่าวดีสำหรับนักแสดง วัยกลางคนอีกด้วย ข้อเท็จจริงนี้ได้พิสูจน์แล้วว่างานเป็นรากฐานของการยอมรับเสมอ และไม่เคยสายเกินไปที่จะกลายเป็นคนดัง จางซ่งเหวินเปิดตัวด้วยภาพยนตร์เรื่อง The Hidden Corner ปีนี้เขารับบทเป็นเกาฉีเฉียง ตัวร้ายที่มีบุคลิกที่มีเสน่ห์และร่ำรวย ในละครอาชญากรรมเรื่อง Hurry Up เขาได้ดึงดูดแฟนๆนับไม่ถ้วน และกลายเป็นนักแสดงชั้นนำในวงการบันเทิง ที่มีแฟนๆมากมาย Hurry Up เป็นละครฮิตตัวจริงในปีนี้ที่ได้ผลตอบรับที่ดีมาก และยังได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม โดนใจผู้ชม และยังมีหัวข้อต่างๆมากมายที่ถูกกล่าวถึง จางซ่งเหวินกลายเป็นดาราที่มีทรัพยากรมากมาย และมีโอกาสมากมายที่จะได้รับบทนำชาย ในอนาคต เฉิงอี ได้รับคะแนนโหวต สองหมื่นสี่พัน คะแนน และอยู่ในอันดับที่สาม เมื่อปีที่แล้วเฉิงอี้ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง จากอวนกลิ่นละอองรัก ประกบคู่กับหยางจือ ในปีนี้ละครเครื่องแต่งกายโบราณระทึกขวัญเรื่องโลตัสเฮาส์ที่ปรากฏในโต๊ะป่านได้คะแนน แปดจุดห้า คะแนน ซึ่งถือว่าดีมากเช่นเดียวกัน เขาเล่นเป็นสองบทบาทในละคร และทักษะการแสดงของเขาก็ได้รับการยอมรับจากทุกคน เขาเป็นซูเปอร์ไอดอลที่สมควรได้รับ และผลงานของเขาทุกเรื่องมักจะอยู่ในอันดับต้นๆเสมอ ซึ่งสามารถรับประกันเรตติ้งได้อย่างแน่นอน และเขาจะไม่ทำให้ผู้ชมต้องผิดหวัง ฐานเจียนซือได้รับคะแนนโหวต สองหมื่นสองพัน คะแนน และอยู่ในอันดับที่สี่ เขาเป็นชายหนุ่มรูปงาม ในปีนี้นอกเหนือจากเซียวจ้านแล้ว น่าจะเป็นฐานเจียนซือ บทบาทของเขาในฐานะเซียงหลิว ในละครเครื่องแต่งกายโบราณเรื่องดวงใจรักนิรันดร์ เขาได้รับการยกย่องอย่างมากค่ะ ทักษะการแสดงของเขาโดดเด่น และรูปร่างหน้าตาของเขาก็สะดุดตามากเช่นเดียวกัน และตัวละครที่เขาแสดงก็เป็นที่รักใคร่อย่างมากอีกด้วย ละครเรื่องนี้ทำให้เติ้งเว่ยและจางหวันอี้ได้รับความสนใจมากขึ้นจริงๆ เซียงหลิวที่รับบทโดยฐานเจียนซือ ไม่ใช่นักแสดงนำชาย แต่เป็นจางหวันอี้ อย่างไรก็ตามการเลือกบทบาทของฐานเจียนซือในเรื่องนี้ ยังได้พิสูจน์ให้เห็นว่าผลงานของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก ดวงใจรักนิรันดร์ยังเป็นละครเครื่องแต่งกายโบราณ ยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบสาม อีกด้วย หลิวอีหนิง ได้รับคะแนนโหวต หนึ่งหมื่นเก้าพัน คะแนน และอยู่ในอันดับที่ห้า ในละครศิลปะการต่อสู้เครื่องแต่งกายโบราณ เรื่องข้ามภูผาหานท้าลิขิตรัก ประกบคู่กับหลิวซือซือ ที่เพิ่งจบลง หลิวอีหนิงเป็นนักแสดงที่มีรูปร่างสูง และหล่อเหลามากค่ะ หลิวอีหนิงถือเป็นนักแสดงหนุ่มงานชุกคนหนึ่ง ที่มีผลงานมากมาย ไม่ว่าจะบทบาทไหนก็สร้างความประทับใจ เอาไว้อย่างมากค่ะ เวยต้าซิน ได้รับคะแนนโหวต หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนน และอยู่ในอันดับที่หก เวยต้าซินยังเต็มไปด้วยภาพยนตร์ และรายการทีวีในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ผลงานเปิดตัวของเขาก็คือ ซีรีส์ทางโทรทัศน์เรื่องกู้ภัยรักนักดับเพลิง ด้วยเรตติ้งโต้ปานเพียง สองจุดแปด คะแนน โดยไม่คิดว่าเวยต้าซินได้ปรากฏตัวในอุตสาหกรรมนี้ถึง สี่ ครั้ง เขารับบทเป็นประธานผู้ครอบงำ และน่าหลงใหล ในละครเรื่องนี้ และทักษะการแสดงของเขานั้นเกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ ทำให้เขาได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง ของละครเรื่องนี้ เวยต้าซิน และนักแสดงหลายคนอาจไม่คาดหวังสิ่งนี้ ว่าพวกเขาจะสามารถได้รับความนิยมสูงกว่านักแสดงนำได้ ดูเหมือนว่าชาวเน็ตจำนวนมากจะดูละครโทรทัศน์ของนักแสดงชายหกคนข้างต้น พวกเขาทั้งหมดล้วนเคยแสดงละครโทรทัศน์ และเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสาม และอีกสามคนถัดไป ก็แสดงภาพยนตร์ทั้งหมด ดูเหมือนว่าละครโทรทัศน์จะได้รับความนิยมมากกว่าภาพยนตร์ และกลุ่มผู้ชมก็แตกต่างกัน หวังอี้ป๋อได้รับคะแนนโหวต หนึ่งหมื่นสามพัน คะแนน และอยู่ในอันดับที่เจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสาม ของหวังอี้ป๋อ ถือเป็นปีที่น่าจดจำที่สุด เขาประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยม ภาพยนตร์สามเรื่องที่เขาแสดงได้เข้าฉายและทำรายได้ ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศที่ดี สามารถดึงดูดความสนใจได้มาก ดังนั้นเขาจึงได้รับรางวัลมากมายเช่นเดียวกัน รางวัล Golden Red Star Award จากเรื่องนิรนาม เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เขาแสดงได้หลายบทบาท และการแสดงของเขาก็โดดเด่นมาก
นอกจากนี้ หวังอี้ป๋อยังมีละครที่รอการออกอากาศ เรื่อง The Wind and Wave เขารับบทเป็นเหวยรั่วไหล อัจฉริยะทางการเงินที่มีทั้งดีและชั่ว ในขณะเดียวกัน หวังอี้ป๋อจะเข้าร่วมในการต่อสู้ชิงแชมป์รอบไฟนอลของรายการ Street Dance ซีซั่นที่ หก ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมอีกด้วย
และเรายังหวังว่าหวังอี้ป๋อจะมีผลงานที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย ในอนาคต จูอี้หลงได้รับคะแนนโหวต หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน และอยู่ในอันดับที่ แปด ในละครอาชญากรรมระทึกขวัญเรื่อง The Disappearance ที่นำแสดงโดยจูอี้หลง ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศสูงถึง สามจุดห้าสองสาม พันล้านหยวน หรือ สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้าเจ็ด พันล้านบาท รั้งอันดับ สี่ ในบ็อกซ์ออฟฟิศประจำปี เหอเฟยที่รับบทโดยจูอี้หลง นั้นน่าประทับใจมาก จูอี้หลงน่าจะเป็นนักแสดงที่ทุ่มเทมากที่สุด ในบรรดานักแสดงทั้งหมด เขาได้รับการกล่าวขานว่า เขาสามารถทำตัวเหมือนอะไรก็ได้โดยไม่มีความรู้สึกของการแสดงเลย เขาได้รับการยกย่องว่าทักษะในด้านร่างกายของเขาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เป็นการแสดงด้วยใจจริง ซึ่งควรค่าแก่การยกย่อง นอกจากนี้เขายังแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในภาพยนตร์ระทึกขวัญ เรื่อง The Mistake by the River ซึ่งคาดว่าจะได้รับรางวัลและการแสดงของเขา ควรค่าแก่การเรียนรู้ เขามีอนาคตที่สดใส อีหยางเซียนซีได้รับคะแนนโหวต เก้าพันแปดร้อย คะแนน และอยู่ในอันดับที่ เก้า อีหยางเซียนซีเป็นนักแสดงยอดนิยม และทรงพลังมาก ว่าเป็นนักแสดงมืออาชีพจริงๆในหมู่นักแสดงรุ่นเยาว์ และจูอี้หลงก็เป็นหนึ่งในนั้น พวกเขาทุกคนล้วนมีความกลัวทางสังคม แต่พวกเขาก็เปิดใจอย่างเต็มที่เมื่อพวกเขาแสดง และไม่รู้สึกกลัวสังคม การแสดงอย่างต่อเนื่องของอีหยางเซียนซีในภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูง ทำให้หลายคนต้องอิจฉา ท้ายที่สุดแล้ว เขาอายุเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่เขาก็ยังมีผลงานอีกมากมายที่รอการเปิดตัว ซึ่งคุ้มค่าแก่การรอคอยเช่นเดียวกัน จากนักแสดงชายทั้ง เก้า คนที่ปรากฏในวงการนี้ มากกว่าครึ่ง พวกเขาเคยแสดงละครโทรทัศน์และมีเพียง สาม คนเท่านั้น ที่ได้แสดงในภาพยนตร์เช่น จูอี้หลง อีหยางเซียนซีและหวังอี้ป๋อ แม้ว่าเซียวจ้านจะเคยแสดงหนังเรื่องจู่เซียนกระบี่เทพสังหาร ภาคหนึ่งมาก่อนเมื่อสี่ปีที่แล้ว แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้แสดงอีกเลย ดังนั้นเขาจึงกลายเป็นน้องใหม่ในวงการภาพยนตร์ และหนังศิลปะการต่อสู้เรื่องมังกรหยก ยังคงเป็นความท้าทายใหม่สำหรับเขาอีกด้วย ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าเซียวจ้านได้ทุ่มเท และให้ความสนใจกับหนังเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ เขายังต้องฝึกฝนอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การขี่ม้าและอื่นๆ นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นว่าละครโทรทัศน์ได้รับความนิยมมากกว่าภาพยนตร์ แต่หลายคนยังเป็นทั้งนักแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ การพัฒนาบนหน้าจอภาพยนตร์ไม่ใช่เรื่องง่าย และมีนักแสดงไม่มากนัก ที่สามารถแสดงได้ดีและทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศสูง ความสำเร็จของงานภาพยนตร์และละครโทรทัศน์จริงๆแล้ว ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักแสดงคนใดคนหนึ่ง แต่ขึ้นอยู่กับความพยายามร่วมกันของทีมงาน ด้วยเหตุนี้ เหตุใดนักแสดงจึงขอบคุณผู้คนมากมาย เมื่อเขาได้รับรางวัล ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของทีมงานอีกด้วย และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ